มวนซืนห่อแซวกันตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้อง กับการเลือกตั้งซ่อมที่มีผู้สมัครมากที่สุดครั้งหนึ่งแม้งานนี้ใครหลายคนนั้นรู้ว่าพื้นที่ดอนเมืองนั้นเจ้าของคือใครพร้อมขอปล่อยไม้เด็ดกันตั้งแต่วันแรกของการรับเลือกตั้งกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณพี่พุทธิชาติช่วยรามที่งานนี้ขอแจ้งเกิดกันตั้งแต่วันแรกกับลีลาความดีใจที่ได้เป็นสองคนสุดท้ายในการจับหมายเลขเลือกตั้งชิงดำกับพระเอกตลอดกาลอย่างพี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะได้หมายเลขหนึ่งหรือไม่ก็หมายเลขเก้าไปครอบครองแต่งานนี้คุณพี่พุทธิชาติเขาคงตั้งใจกับการจับสองหมายเลขน่าดูเพราะกว่าจะได้ต้องทำมนวนอยู่นานสองนาน ทำเอาบรรดาเหล่ากองเชียร์ลุ้นกันตัวโก่งว่าจะได้เลขใดแต่พอทราบว่าตัวเองได้หมายเลขหนึ่งถึงกับดีใจประหนึ่งว่าชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ไปแล้ว ลืมไปหรือเปล่าครับว่านี่แค่ยกแรกเท่านั้น เหตุผลที่คุณพี่พุทธิชาติเขามั่นใจเสียเหลือเกินคงเป็นเพราะน้องๆทีมงานที่เรียกว่างานนี้จัดเต็มแบบคับแก้วหวังดึงคะแนนคนรุ่นใหม่ จะไม่ให้คนดอนเมืองสนใจได้ไงครับเพราะแต่ละคนจัดมาแบบคับอกคับใจแบบนี้
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่น
ว่างานนี้ผู้สมัครเขาลุ้นกันแบบคึกๆคักๆแล้วคงไม่เท่าเหล่าบรรดากองเชียร์ที่เรียกว่าลุ้นกันแบบไม่ให้หายใจ ตอนแรกเห็นบรรยากาศก็นึกว่าเป็นการลุ้นจับหมายเลขแต่ฟังไปฟังมาเสียงแต่ละคนลุ้นเหมือนเชียร์มวยว่าฝ่ายตัวเองจะชนะหรือเปล่าโดยเฉพาะพี่ๆสสฝั่งเพื่อไทยที่งานนี้เขาตั้งใจเชียร์กันจริงๆ
ใจ สายเลือดไทยไม่อายใคร
สิ่งหนึ่งที่ได้พบจากวันแรกของการเริ่มต้นเดินหน้าเลือกตั้งในพื้นที่ดอนเมืองที่หลายคนคาดว่าจะเป็นพื้นที่ดุเดือดเลือดพล่านแต่หากเห็นบรรยากาศวันนี้แล้วชื่นใจชื่นใจเมื่อผู้สมัครแต่ละคนต่างมอบไมตรีจิตและมิตรภาพดีๆให้กัน
ฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่
ผมรู้สึกว่าเอ่อมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกผมก็มองแล้วผมก็มีกำลังใจมากขึ้นว่าผมไม่ได้อยู่ลำพัง
ผมเจอแล้วก็พูดคุยกันเสมอนะครับผมก็เป็นน้องพี่กันในวงการบันเทิงมาอยู่อยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเราผมว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นที่ตัวตัวตัวคนคิดนะครับตัวคนที่จะเดินไปมากกว่าถ้าเรามีจิตใจที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ขัดแย้งมันก็ไม่ขัดแย้งครับ
ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้า
หวังว่าบรรยากาศแบบนี้จะเป็นไปตลอดการเลือกตั้งนะครับดำรงฤทธิ์ยอดชลูด NBT News Focus
สองพี่น้องเดิ นไป น้องตามพี่ชาย